สวัสดีค่ะ วันนี้รายการเกษตรอุดรออนทัวร์ก็มาพบกับดิฉัน นางสาวพันธิลาทองชู นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการสำนักงานเกษตรอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ และก็ตอนนี้นะคะ แอนก็มาอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรนะคะ หรือเรียกย่อๆว่าสพกค่ะ ซึ่งศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านม่วง หมู่ 12 ตำบลหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีค่ะ โดยศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะ ให้เราได้เรียนรู้ศึกษามากมายเลย อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร หรือว่าปศุสัตว์ หรือว่าประมงนะคะ ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ศึกษาได้ โดยมีนายมุจลิน พึ่งคำนวณ ซึ่งเป็นเกษตรกรต้นแบบของเราเองนะคะ เป็นประธานของศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าเกษตรกรท่านนี้เป็นแบบไหนตามแอนไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อมุจลินนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะแอนมาจากรายการเกษตรอุดรออนทัวร์นะคะ จะขออนุญาตมาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ของคุณพ่อนิดนึงนะคะ
ครับ
ยังไงแล้วเดี๋ยวแอนขออนุญาตให้พ่อแนะนำตัวเองก่อนเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายมุจลิน พึ่งคำนวณเป็นประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรของอำเภอหนองหานนะครับ
ค่ะ วันนี้แอนทราบมาว่าในของพ่อเนี่ยศูนย์เรียนรู้จะมีหลายกิจกรรมมากนะคะ ที่ว่าให้เราได้มาศึกษาเรียนรู้กันมากมาย เดี๋ยวแอนขออนุญาตพ่อไปนั่งคุยกันบทสัมภาษณ์ที่ข้างในนิดนึงนะคะพ่อนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะแอนจะขออนุญาตพ่อเล่าถึงประวัติความเป็นมานะคะ ของศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นิดนึงนะคะ
ครับประวัติความเป็นมาครับ สำหรับผมนะครับขอบอกภาษาอีสานเนาะเพราะว่ามันสิคล่องกว่ากัน
ยินดีจ้ะ
บัดนี้ก็ประวัติความเป็นมาของศูนย์เนาะครับแต่ก่อนที่เป็นศูนย์เรียนรู้ ผมก็ทำการเกษตรมาก่อนชีวิต ก็ส่วนใหญ่สิไปอยู่เมืองนอกนะครับไปอยู่เมืองนอก เรียนจบมาก็ไปหาทำงานแล้วไปเมืองนอก16ปี16ปีก็มาเริ่มมาทำการเกษตรนะครับ พอดีมาทำการเกษตรนี่ก็แบบเศรษฐกิจพอเพียงนี่ล่ะปลูกหลายอย่าง ปลูกฝรั่งปลูกแก้วมังกรปลูกบักนาวนะครับแล้วก็ เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังนี่แหละครับบัดนี้ทางเกษตรเพิ่นก็เลยทางผู้นำหมู่บ้านนะครับเพิ่นให้ไปอบรมช่วงนั้นเป็นช่วงของยุคคสช.อบรม อยู่ศูนย์สปก.โพนงามศูนย์เก่านะครับอบรมเรื่อง มันโดนแล้วก็จำบ่ได้อบรมช่วงนั้นเข้มข้นคักช่วงนั้นครับ เข้มข้นคักพอดีไปอบรมก็มีเจ้าหน้าที่มีหยังก็ถามผู้ใดปลูกหยังแหน่ปลูกหยังแหน่ปลูกบักนาวปลูกหยังก็ยกมือขึ้น ก็เฮาก็เฮ็ดอีหลีเนาะเพิ่นก็ออกไปเว้าสู่หมู่ฟัง บัดนี้ผู้ตรวจเพิ่นก็เลยมาเยี่ยมศูนย์เรียนรู้หม้องหั้น เพิ่นก็เลยว่าศูนย์เรียนรู้หม้องนี้มันมีแปลงเรียนรู้เพิ่นว่าเพิ่นเลยอยากเปลี่ยนศูนย์เรียนรู้ใหม่ให้หาศูนย์เรียนรู้พอดีช่วงนั้นก็กส.หัวหน้าสุวรรณีนะครับเพิ่นก็ได้มาเอาต้นบักนาวผมไปขาย เอาบักนาวไปขายเฮ็ดกิ่งบักนาวไว้เอาไปขายบัดนี้ก็ ไอ้ เกษตรอำเภอเกษตรตำบลเพิ่นก็ผ่านมาเพิ่นก็เห็นอยู่ของมุจลินนี่ หลากหลายนะครับมีแปลงเรียนรู้มีหยังก็เกษตรกรก็สามารถให้ความรู้ได้จังซี้
ค่ะ แล้วก็ในศูนย์เรียนรู้ของเรานะคะพ่อมีฐานเรียนรู้อะไรบ้างคะ
ในศูนย์สปก.นะครับมีฐานเรียนรู้หนึ่งก็ฐาน ด้านในลดต้นทุนการผลิตข้าวนะครับ สองก็เป็นฐานแปรรูปนะครับแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรล่ะเช่นแปรรูปข้าวหรือแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีฐาน ด้าน เศรษฐกิจพอเพียงครับเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ไร่นาสวนผสมนะครับบัดนี้ก็มาฐาน ดินและปุ๋ยของพัฒนาที่ดินเนาะครับ พัฒนาที่ดินฐานปรับปรุงบำรุงดินนะครับแล้วก็ฐานประมง แล้วมาฐานปศุสัตว์นะครับปศุสัตว์แล้วก็ฐานสุดท้ายคือฐานด้านบัญชีนะครับเพราะว่าอยู่นี่เป็นในศูนย์เรียนรู้ด้านบัญชีนำนะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งในฐานเรียนรู้ของที่นี่จะมีหลายฐานมากเลยนะคะ วันนี้พ่อจะพาแอนไปเยี่ยมชมฐานไหนบ้างคะ
มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งฐานเรียนรู้ การปลูกไม้ผลเนาะครับการปลูกไม้ผลก็มีพวกไปฐานฝรั่งนะครับคือว่าสิพาไป เบิ่งการผลิต ฝรั่งเนาะครับให้มีคุณภาพแล้วก็สิสอนการทาบกิ่งฝรั่งนำเดี๋ยวนี้กำลังฮิตกันครับทาบกิ่งฝรั่ง แล้วก็พอดีกลับมาก็สิมา หม้องนี้ก็สิมาเปลี่ยนยอดฝรั่งให้เบิ่งนะครับเปลี่ยนยอดฝรั่งเพราะว่ากำลังฮิตกันฝรั่งไส้แดงเนาะครับ วันนี้ก็ส่วนกิจกรรมเนาะครับกิจกรรมว่าขอเว้าหน่อยหนึ่งว่ากิจกรรมอยู่นี่เนาะครับ ก็มีไม้ผลเนาะครับไม้ผลก็มีบักม่วง บักสีดานะครับบักสีดาบักนาวส้มโอ แล้วก็ ผักหวานป่าแล้วมีแปลงหญ้าอีกเนาะครับแปลงหญ้า เป็นหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าหวานอิสราเอลกับหญ้าเนเปียเนาะครับแล้วก็มี เห็ดเนาะครับเกี่ยวกับเห็ดนี่ก็คือเดี๋ยวนี้ ฟาร์มเห็ดนี่ก็คือหลานเป็นคนเฮ็ดนะครับหลานคนเฮ็ดก็ในเครือข่ายเดียวกัน แล้วก็ลงไปใต้เราก็สิเห็นฟาร์มงัวเนาะครับเป็นฐานเรียนรู้เรื่องปศุสัตว์คือกันเป็นเลี้ยงงัวเนาะครับเลี้ยงงัวแม่พันธุ์นะครับเลี้ยงงัวแม่พันธุ์ แต่ว่ามื้อนี้เน้นๆเราก็สิไป เฮ็ดฝรั่งนะครับไปสวนฝรั่งเข้าสวนฝรั่งก่อนเนาะครับ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวตามพ่อมุจลินนะคะไปชมสวนบักซีดากันเลยนะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้ล่ะคะพ่ออันนี้พ่อปลูกอะไรคะ
อ๋อนี่อ้อยคั้นน้ำครับอ้อยคั้นน้ำพอดีกรมวิชาการเกษตร เพิ่นเอามาให้ทดลองปลูกลองเบิ่งก็เลยปลูกครับปลูก ไว้ถ้า เป็นพันธุ์นะครับเป็นพันธุ์ให้เครือข่ายให้หยังเวลานั้นก็ขยายเอาพากันไปปลูกนะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำพันธุ์สุพรรณ50นะครับสุพรรณ50
ก็คือเป็นอ้อยคั้นน้ำใช่ไหมคะ
ครับผมอ้อยคั้นน้ำ
ปลูกเสร็จพ่อก็เอามาขยายพันธุ์ต่อหรือเปล่าคะ
ถ้าปลูกเสร็จนี่ก็คือถ้าเครือข่ายเขาต้องการ ท่อนพันธุ์ก็ผู้ใดสิไปปลูกก็แบ่งเครือข่ายไปปลูกนะครับของพ่อนี่คือสิปลูกเป็นไอ้ขยายพันธุ์ให้ เพราะว่าพื้นที่หม้องนี้ ก็เฮ็ด มันปลูกหลายบ่ได้นะครับปลูกคือเป็นพันธุ์แล้วก็ บริโภคในครัวเรือนนะครับบริโภคในครัวเรือน
ได้ค่ะ พ่อสอนทาบกิ่งใช่ไหมหรือว่าตอน
ครับ
ได้ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสวนบักสีดาของพ่อมุจลินแล้วนะคะ วันนี้พ่อจะมาสอนเรา ทาบกิ่งนะคะ ของตัวบักสีดา เดี๋ยวไปพบกันเลยค่ะ ค่ะพ่อคะแล้วก็การทาบกิ่งบักสีดาเนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็มีหนึ่ง ก็ ต้นพันธุ์นะครับต้นต่
อืมต้นตอ
อบักซีดาขี้นกบักซีดาเฮาเพาะเมล็ดนะครับ
อืม
เพาะใส่ถุงเตรียมไว้แล้วก็สองก็คือมีดคัตเตอร์นะครับ
อืม
มีดคัตเตอร์เป็นหยังคือใส่คัตเตอร์เพราะมันคมมันคมนะครับ มันคมบักซีดาการทาบกิ่งนี่ต้องใส่มีดคมๆนะครับ แล้วก็สามก็มี
อืม
เทปพันนะครับ
อ๋อเทปนะคะ
เทปพัน ครับเทปพันในเทปใสนะครับเทปใส แล้วก็สี่ก็เป็นเชือกฟางนะครับ เชือกฟาง
อา
ไว้สำหรับ มัดกิ่งนะครับมัดกิ่งมัดตุ่มแล้วก็ มัดแผลให้มันแน่นเนาะครับ
อืม
นี่ส่วนการขยายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
มันก็มีหลายอย่างบักซีดาสามารถเฮ็ดได้หลายอย่างก็แต่ก่อนนี่คือตอนนะครับคือตอ
อือฮึ
นต่อมาก็เลยมีการทาบกิ่ง แล้วเสียบยอดนะครับมีบักซีดามีทาบกิ่งเสียบยอดก็ได้นะครับ มื้อนี้ก็สิมาสาธิตเรื่อง การทาบกิ่งบักซีดานะครับ
อืม
ทาบกิ่งนี่บักซีดาพันธุ์นี้คือเป็นบักซีดาพันธุ์หงเปาซื่อนะครับที่กำลังฮิตอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ลางคนก็เอิ้นกิมจูไส้แดงนะครับ
อะฮะค่ะ
กิ่งมันแพง
อา
ก็เลย กิ่งมันแพงกิ่งหนึ่งก็200-300เดี๋ยวนี้นะครับ
อืม
200-300ก็พากันเฮ็ดกิ่งขายผมคนหนึ่ง ก็ว่าที่ปลูก
อืม
เป็นไรเนาะครับก็ว่ากิ่งมันแพงก็เลยต้องทาบกิ่งเองเนาะครับ
อืม
มันนี่ก็ ส่วนการทาบกิ่งเฮาเฮ็ดจังไดเนาะครับเฮาก็ใส่คัตเตอร์บากปาดแผลนะครับเฉือน
ค่ะ
ให้เข้าเนื้อนิดนึงนะครับเข้าเนื้อนิดนึง
อืม
ครับเฉือนเข้าเนื้อนิดนึง เฉือนเข้าเนื้อเฮาบ่ต้องตัดออกให้เป็นริมนะครับอันนี้ก็เฉือนเป็นริมเลยตัวนี้นะครับ เอามาทาบกันก่อนจุดใดมันที่เข้าได้นะครับจุดใดมันเข้ากันได้เฮามาทาบกันเบิ่ง
อืม จ้ะ
แล้วเฮาก็มาเฉือน ต้นตอนี่เฉือนยาวไปเลยนะครับมีลงคมเฉือนไปเลยนะครับ
อืม
เฉือนไปแล้วก็ ทั้ง อีกข้างนึงก็เฉือนนิดนึงครับ
อืม
เฉือนนิดนึง แล้วก็ขั้นตอน มันก็ง่ายมากนะครับทาบกิ่งผักซีดานี่
อา
คือเฮาก็จังผมนี่บางคนเขาก็เอาพลาสติกพันก้อนนะครับแต่ผมนี่เสียวเชือกฟางพันก้อนเป็นหยังคือเอาเชือกฟางพันก้อนนะครับเพราะต้องการให้มันแน่นนะครับ
อืม
ส่วน กิ่งมันสิใหญ่กว่าต้นตอนะครับเราก็เอาข้างใดข้างหนึ่ง ของไอ้ ให้มันชิดกันเนาะครับเปลือกข้างใดข้างหนึ่ง ก็ บัดนี้ก็เอาให้มันแนบสนิทกันเนาะครับแนบสนิทกันแล้วก็เอา เชือกฟางพันเลย มันสิได้แน่นเนาะครับ พันบ่จำเป็นต้องพันจาก บนขึ้นล่างพันจากล่างขึ้นบนเนาะครับเอาแน่นว่าเนาะครับเอาแน่นว่า เพื่อหยังตีเพื่อแผลมันสิสนิทกันเนาะครับ แล้วเราก็มันเฮ็ดง่ายเราก็สามารถปล่อยได้นะครับถ้าเอาเชือกฟาง มันมัดก่อนนะครับ บัดนี้ขั้นตอนต่อไปผมอยู่เฮ็ดอยู่นี่คือพลาสติกใส พลาสติกสำหรับไอ้ เปลี่ยนยอดนะครับ พันส่วนพลาสติกนี่พันจากล่างขึ้นบนนะครับ พันจากล่างขึ้นบน ตัวนี้พลาสติกตัวนี้มันบางสำหรับไอ้ติดตากับเปลี่ยนยอดนะครับเพราะว่ามันต้องแตกขึ้นเอง พลาสติกกับพันจากล่างขึ้นบนให้แน่นนะครับ ให้แน่น มาถึงตอนข้างบนแล้วก็ รีดออกแล้วก็ รัดไว้นะครับเฮ็ดเป็น เส้นเนาะครับเส้นน้อยๆแล้วก็ รัดไว้กันหยังที่ถ้าหน้าฝนกันน้ำเขานะครับ ถ้าหน้าแล้งเราก็บ่มีปัญหาอิหยังนะครับ ส่วนตุ่มเนาะครับตุ่มเราก็ มัดตุ่มบัดนี้เพื่อความแข็งแรงนะครับ มัดตุ่มใส่กับหลักไว้
ค่ะพอแล้วนานแค่ไหนคะกว่าเราจะตัดได้อะค่ะ
สำหรับการทาบกิ่งบักสีดาเนาะครับก็สิโดนก็ แนวอื่นนะครับโดนก็ม่วงคือประมาณ2เดือนนะครับประมาณ2เดือนแล้วก็เราก็ต้องมาเบิ่งนำตรวจนำว่า ยอดที่เราทาบไปแล้วเนี่ยมันสิมี ไอ้ยอดหรือแตกขึ้นน้ำตาเนาะครับบักสีดาที่แตกหลายเราก็มาคอยรีออกเนาะครับรีออกบัดนี้เราก็มาเบิ่ง ถ้าหน้าแล้งเราก็ค่อยรดน้ำมันถ้าหน้าฝนก็บ่เป็นหยังนะครับ
อืม
เรามาเบิ่งว่ากิ่งมันนี่ ถ้ามันติด กิ่งบักสีดา ต้นตอมันก็สิ บ่ตายเนาะครับบ่ตายแล้วก็ กิ่งมันก็สิอวบขึ้นรอยแผลมันก็สิ คล้ายๆว่ารอยเราพันพลาสติกนี่มันก็สิรัดเข้าเนาะครับรัดเข้าเราก็ มาแกะพลาสติกออกเนาะครับแกะพลาสติกออกก็ตัดฟางของผมนี่ต้องมาแกะออกแล้วมาตัดฟางออกทีนึง มาตัดฟางแล้วก็เอาพลาสติกพันเข้าไว้ใหม่พันหลวมๆนะครับพันหลวมๆแล้วก็ ประมาณจัก10กว่ามื้อหรือ20มื้อ ก็เริ่มมาตัดได้นะครับเริ่มมาตัด ใบช่ำตัดใบช่ำคือ ตัดบักซีดาตัวนี้ตัดไปช่ำเราก็ต้องไปช่ำคล้ายๆว่าต้องให้ใบมันเปียกตลอด
อ๋อ
เนาะครับใบ เปียกตลอดบักซีดา แล้วก็ขาดน้ำบ่ได้ช่ำบักซีดาคือเราไปช่ำเราก็ต้องจังของผมนี่เด็ดยอดออก
อืม
บางคนเขาก็บ่เด็ดแต่ของผมนี่สิเด็ดยอดออกสังเกตเนาะครับสังเกตเห็นคือจังไอ้ผมไอ้ทาบกิ่งไว้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ผมทาบกิ่งไว้ที่เห็นเนาะครับมันสิมีตุ่มตอนอยู่อีกช่วงหนึ่ง
อืม
ทาบกิ่งแล้วก็ตอนอยู่เทิงเพราะว่าผมสิ คล้ายๆตัวนี้เนาะ คล้ายๆตัวนี้
อ๋อ นี่เนาะ ค่ะ
คล้ายตัวนี้
ค่ะ
เพราะว่ากิ่งเดียวนี่ผมสิได้สองต้น
อืม
ผมสิได้สองต้น
สองต้นนะคะ
สองต้นครับต้นหนึ่งทาบต้นหนึ่งตอนตอนนี้ก็อยู่2 เดือนด้วยกัน
อ๋อ
เข้าก็รอตัวนี้ออกหากเข้าก็สิตัดได้อย่างผมนี่ต้องใจเย็นๆจักหน่อย
ใจเย็นๆเนาะ
ก็
แล้วของพ่อนี่มีขยายพันธุ์เอาไว้ขายจำหน่ายไหมคะ
พ่อก็เฮ็ดขายคือกันครับ
อ๋อ
กิ่ง พันธุ์ก็ แล้วแต่ขนาดถ้าไซส์น้อยก็
อืม
อยู่100กว่าบาท
อ๋อ
กิ่งทาบถ้าไซส์ใหญ่ก็ถ้าสูงขึ้นมาไซส์ใหญ่ก็200ครับไอ้กิ่งเนาะที่ผมทาบเนาะที่ผมทาบ
อืม ค่ะ
ที่ไอ้เห็นอยู่นี่ คือกิ่งทาบเนาะครับกิ่งทาบแล้วก็มีกิ่งตอนนำครับสังเกตเห็นคือข้างล่างที่เป็นกิ่งทาบกิ่งเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
ข้างบนที่เป็นกิ่งตอนเพราะว่า ผมน่ะเสียดายกิ่ง
อืม
ก็เลยเฮ็ดในกิ่งหนึ่งได้2ต้น คือตัดกิ่งทาบแล้วก็ตัดกิ่งตอนแล้วตัดกิ่งทาบไปพร้อม คือถ้าราคาเนาะครับราคาก็ ถ้า2กิ่งถ้าเราเฮ็ดขายนี่ กิ่งเดียวก็สิได้200ถ้าเราเฮ็ดขาย2กิ่งนี่เป็น2กิ่งก็สิได้
อ๋อ
อาจจะได้400หรือ300กว่าบาทประมาณนี้นะครับคือเฮาไปปลูกเฮาก็ได้2ต้นนะครับ เนี่ยที่ผมเฮ็ดไว้ คนก็ว่าเอาคือเฮ็ดมันคักแท้จังซี่นะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะของพ่อคะแล้วก็สำหรับศูนย์เรียนรู้ของพ่อเนี่ยค่ะของพ่อมีการทำการตลาดด้วยใช่ไหมคะของพ่อมีตลาดที่ไหนบ้างอะคะ
อ๋อบักสีดาเนาะบักสีดาอยู่นี่เนาะครับบักสีดานี่ง่าย ตลาดคือในชุมชนแล้วก็สถานที่ราชการเนาะครับก็มี
อืม
ทางเจ้าหน้าที่ทางหยังที่ว่าการอำเภอหรือไฟฟ้าหรือหยังนะครับเพิ่นสิมา สั่งเนาะครับสั่ง
อืม
ทาง LINE ส่วนหลายสั่งทาง LINE ทางเฟซสั่งมาแล้วก็ ร่วมกันสั่งเทื่อละ10-20โลนี่เราก็ไปส่งเราก็ไปส่งเพิ่นบางเทื่อเก็บไว้เพิ่นก็มาเอาเนาะครับบักสีดาส่วนกิ่งพันธุ์นี่ก็มีคนมาจองนะครับมีคนมาจองไว้
อ๋อ
กะเกษตรกรในชุมชนล่ะครับหรือว่า ไอ้คนที่มาดูงานศึกษาดูงานเพิ่นก็สิมาซื้อกลับไปนะครับเพิ่นได้กินหน่วยแล้วเพิ่นซื้อไปบักสีดา
อือหือ
ส่วนไอ้
ค่ะ
ประม
ค่ะ
งนะครับประมงนี่ก็ ก็ขายฮวกกับขายไอ้กบน้อยแล้วก็ขายปลาหมอนะครับปลาหมอนี่ก็มีตลาดก็มีพ่อค้า
อืม อือฮึ
มารับ พ่อค้าที่เพิ่นขายลูกปลาเพิ่นก็มารับไปขายต่อ แล้วก็ไอ้ส่วนฮวกก็ในชุมชน
อ๋อ อือฮึ
ซื้อกินแล้วก็แม่ค้าเพิ่นก็มารับไป
อืม
ใส่ขี้ขายเนาะครับใส่ขี้ขาย
อ๋อ
กบคือกัน กบน้อยก็คนในชุมชนหรือว่าบางเทื่อต่างประเทศคือลาวจั่งซี้นะครับ
อืม
เพิ่นไปขายส่งลาวมีแม่พ่อค้ามารับเทื่อหนึ่งแล้วก็ไปส่งลาวนะครับคือปลาหมอคือกันนะครับ
อืม ค่ะ
อยู่นี่แล้วก็ ขายทางไอ้ออนไลน์ คือว่าเวลาเราเฮ็ดปั๊บเราลงปั๊บนี่ ไอ้ ลูกค้าเราน่ะที่เพิ่นเคยมาซื้อนำเรานะครับเพิ่นก็สิ สั่งจองเลยสั่งจองไว้เพิ่นก็สิขับรถมาเอา
อื
นะครับเพราะว่าเครือข่ายทาง
ม
จังหวัดสกล จังหวัดไอ้ชัยภูมินะครับจังหวัดหลายๆจังหวัดเพิ่นก็ มาเอาอยู่นี่ไปขายต่อเนาะครับ
อือฮึ
แล้วก็ส่วนไอ้
อืม
ข้าวนะครับข้าวอยู่นี่ก็เฮ็ดข้าวนำสปก.คือว่าเป็นสปก.ก็ลดต้นทุนข้าวคือว่าล่ะแล้วก็ผลิตข้าวนำข้าวนี่เดี๋ยวนี้ ส่งโรงพยาบาลครับ
อื
ส่งโรงพยาบาลหนองหานคือว่าเซ็นสัญญากับโรงพยาบาล
ม อ๋อก็คือมีการทำ MOU กับโรงพยาบาลหนองหานใช่ไหมคะ
ครับผม MOU แล้วก็เซ็นสัญญากันกับโรงพยาบาลปีต่อปี
อ๋อเป็นปีต่อปีก็คือเรามีตลาดหลักอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะพ่อคะแล้วก็จากนี้พ่อจะพาแอนไปดูฐานเรียนรู้ไหนต่อคะ
เดี๋ยวพ่อสิพาไป ห่อฝรั่งเนาะเบิ่งวิธีการห่อฝรั่งแล้วก็ที่เฮ็ดให้มันเฮ็ดจั่งใดมันผิวสวยเนาะแล้วก็วิธีการ
อืม อ๋อ
เด็ดยอดฝรั่งเฮ็ดจั่งใดฝรั่งสิออกลูกตลอดเนาะครับ
อืม
เดี๋ยวตามพ่อมาเลยครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้พ่อจะมาสอนเราห่อบักสีดากันนะคะ
ครับ บักสีดาเนาะครับใส่ถุงพลาสติกถุง
อืม
นี้ขนาด6x14นะครับใส่ถุงธรรมดานี่ล่ะถุงหูหิ้วนะครับแต่ว่าเรามาตัดก้นก่อน ตัดก้นคือ
อืม
ตัดมุมนะครับตัดมุมแล้วตัดเครื่องมุม2มุมนะครับตัดเป็น3หม่องนะครับ แล้วก็มาห่อหน่วยที่ห่อนะครับคือประมาณ เหรียญ10นะครับเหรียญ10ถ้าน้อยกว่านั้นถ้าน้อยกว่าเหรียญ10มันอาจจะร่วงนะครับ การห่อก็คือก้นบักสีดาเราก็มีการปิด ก้นออกจักหน้อยนะครับทำความสะอาดแล้วก็ใส่แปรงสีฟันถู แปรงฟันถูบัดนี้ก็เอาถุงซุปห่อถุงที่เราตัดก้นแล้วนะครับ ห่อ ดึงหูนี่ครับดึงหูให้มันแน่นครับดึงทีเดียวครับ ส่วนกระดาษนะครับกระดาษห่อน่ะ เราสิใส่2อันก็ได้ใส่กระดาษหนังสือพิมพ์พับ2ก็ได้แต่อยู่นี่เดี๋ยวนี้ใส่กระดาษใบเดียวนะครับ กระดาษใบเดียวแล้วก็ตัด แบบนี้เนาะครับ กระดาษตัดแล้วเราก็มา เบิ่งบักสีดาเรา จับขึ้นเฮ็ดค่อยๆนะครับเราเฮ็ดค่อยๆค่อยแล้วก็ดึงมุมถุงมุมกระดาษนะครับสองอันแล้วก็ไขว้กัน เฮ็ดคล้ายๆกล้วยนะครับ ไขว้กันเฮ็ดคล้ายๆกล้วย แล้วก็ ใส่แม็กเย็บ ใส่แม็กเย็บเนาะครับ เย็บไตอันนึงแล้วก็มาเย็บเทิงเย็บเทิงกับพับจักหน้อยเพื่อความแข็งแรงนะครับ เย็บเทิงนะครับ บางเทื่อถ้าเฮาตัวใดที่มันเงยขึ้นนะครับมันเงยขึ้นเฮาก็เย็บก้นไว้อีกก็ได้นะครับเย็บก้นไว้นี่เพื่อกันแสง เป็นหยังคือต้องใส่กระดาษห่อนำ กระดาษคลุมนำเพราะว่าป้องกันแสงนะครับ ถ้าห่อถุงอย่างเดียวนี่ หน่วยบักสีดามันสิ ถูกแสงแดดแล้วมันสิไหม้นะครับมันก็สิบ่สวย คืออย่างบักสีดาต้นนี้มันก็มีหลายรุ่นนะครับ รุ่นใกล้จะเก็บแล้วก็มี นี่ครับใกล้จะเก็บแล้ว
ค่ะ ใกล้แล้ว ดูยังไงเหรอคะพ่อว่าใกล้จะเก็บได้แล้ว
อ๋อก็เบิ่งผิวสีมันครับเบิ่งผิวสีมัน
อืม
เบิ่งผิวสีมัน
โอเค
นี่ครับ
นี่ไง
ใกล้แล้วใกล้ได้สิได้ไปตลาดแล้วนี่เดี๋ยวนี้ออเดอร์มาแล้วครับ
อืม <laughs> อ๋อไป
ออเดอร์มาแล้ว
มาแล้วนะคะ
แล้วก็เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาค่อยสิบักสีดาเฮาค่อยสิ เป็นหน่วยชุดนี้แล้วก็สิเป็นหน่วยอีกชุดหน้าเนาะครับ
อืม
คือถ้าเป็นหน่วยเฮาเห็นหน่วยมันแล้วนะครับเป็นหน่วยเป็นดอกแล้วเฮาก็มาเด็ดอีกนับมา1 2 3ใบ ตัดเด็ดยอดเลยครับพอดีเด็ดยอดแล้วมันก็สิแตกมาใหม่
อืม
แตกมาใหม่แล้วก็สิมีตาดอกมานำนะครับคือจั่งนี้เพิ่นสิเด็ดไว้ตลอด เวลาเพิ่นเก็บแล้วเพิ่นสิเด็ด
อ๋อ
เด็ดมันก็สิออกมาใหม่ออกมาใหม่แล้วเฮาก็มาเลือกดอกมันอีกทีหนึ่งเลือกดอกเลือกหน่วย พอดีมันเป็นหน่วยเพิ่นก็สิมาเลือกว่าหน่วยใดที่มันสวยแล้วก็มันลงไตเนาะครับมันลงไตแบบนี้ ถ้าหน่วยสีขึ้นฟ้าเพิ่นสิบ่เอา
อ๋อ อืม
เป็นหยังเพิ่นบ่เอาติครับ เวลาเราห่อไปแล้วน้ำหนักมันหลายมันสิหัก
อ๋อมันหักง่ายใช่ไหมคะ
มันสิหัก มันหัก บักสีดาหักง่าย สังเกตบักสีดาสวนนี้สิ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เฮ็ดหน่วยเนาะครับ
ค่ะ ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มาความรู้อย่างมากเลยเกี่ยวกับการทาบกิ่งใช่ไหมคะพ่อ
ครับ
ค่ะซึ่งถ้าหากว่าใครนะคะที่สนใจจะมาเรียนรู้กับพ่อมุจลินนะคะพ่อคะอันนี้สามารถติดต่อพ่อได้ผ่านเบอร์โทรไหนคะ
เบอร์โทรพ่อ 0983408785 ครับ
ค่ะ หรือว่ามาที่ศูนย์เรียนรู้นี่เลยได้ใช่ไหมคะ
โทร ได้ครับมาที่ศูนย์เรียนรู้สปกสพก อำเภอหนองหาน ได้ครับ
อืมค่ะ หรือว่ามีช่องทางอื่นอีกไหมคะที่สามารถติดต่อพ่อได้
มีก็มีเพจไอ้สปกอำเภอหนองหานแล้วก็ เฟซบุ๊กมุจลินครับ เฟซบุ๊กมุจลิน
เฟซบุ๊กของพ่อเองเลยนะคะใช้ชื่อมุจลินเลยใช่ไหมคะพ่อ
ครับผม ครับผมชื่อมุจลินเลย
อ๋อค่ะ พ่อคะแอนอยากรู้ว่าพ่อมีแนวคิดยังไงพ่อถึงได้ประสบความสำเร็จมาถึงได้ณวันนี้อะค่ะ
แนวคิดใช่ไหมครับแนวคิดแต่ก่อนนี้ก็ ไม่คิดว่าจะมาทำเกษตรหรอก พูดตรงๆเลยเพราะว่ามาจากเมืองนอก
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนแรกก็ว่า จะมาทำอะไรหลายอย่างค้าขายเป็นนายทุนเป็นอะไร ตามประสาเนาะแต่ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ช่วงกลับมาบ้านทีนี้มาบ้าน มาพ่อก็เลยแกก็เลยให้ไปเพาะกบ เพาะกบเพาะกบก็เลยไปเพาะกบแล้วก็มาดู
อืม
นี่แหละดู YouTube ดูอะไรเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงสวนไร่นาสวนผสมแหละคิดว่ามันจะยั่งยืน มันจะยั่งยืนกับครอบครัวได้
ค่ะ
ไม่ต้องดิ้นรนไปไหน ไม่ต้องดิ้นรนไปต่างประเทศเหมือนแต่ก่อนอยู่บ้านเราถึงว่ารายได้เราไม่เยอะ เราก็อยู่ได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับญาติพี่น้องทุกคน มีพ่อ มีแม่
ค่ะ
มีสามีภรรยามีแฟนมีลูกมีหลานเดี๋ยวนี้ก็มีหลานแล้วมีญาติพี่น้องก็มีความสุข
อืม
เราก็มีวันหยุด วันหนึ่งเราก็มาญาติพี่น้องก็มากินข้าวด้วยกัน
อืมค่ะก็คืออยู่ใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง
ใช่ครับ
นะคะตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะคะพ่อ
ใช่ครับ เชื่อไหมว่าบางทีเงินน่ะ
ค่ะ
มันก็ ถึงเวลามันก็ให้ความสุขเราไม่ได้เท่าอยู่กับญาติพี่น้อง เรามีเงินเยอะๆอย่างแต่ก่อนนี้
ใช่ค่ะ
หลายคนมีเงินเยอะๆก็อย่างพ่อนี่ไปทำงานที่ต่างประเทศ
ค่ะ
ทำงานที่ต่างประเทศกับภรรยาทิ้งลูกทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งอะไรไว้ แล้วก็เวลาญาติพี่น้องเสียเราไม่ได้มาทีนี้ มันเป็นยังไงล่ะจิตใจมันไม่เหมือนกับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่า เรามีความสุขรายได้น้อยก็จริงแต่ว่าเรามีความสุข กับครอบครัวนี่ความสุขเพราะว่ามัน ตรงนี้มันสำคัญกว่า
อืม
มันสำคัญกว่า ถึงตอนเย็นอยู่กับลูกกับหลานพาหลานมาเที่ยวสวนอย่างนี้
ค่ะ
มีความสุขดีเพราะว่า
ความสุขใช่ค่ะพ่อ เพราะว่าของพ่อนี่ดูแล้วบรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ใช่ เราอย่าวิ่งตามมันเลย
ค่ะ <laughs> ได้ค่ะสำหรับนะคะรายการเกษตรอุดรออนทัวร์นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพ่อมุจลินนะคะ
ครับ
พึ่งคำนวณนะคะ เกษตรกรต้นแบบของเรานะคะ ที่ได้มาให้ความรู้ในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเกษตรนะคะ หรือว่าในฐานเรียนรู้ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อมาทางพ่อมุจลินได้นะคะสำหรับวันนี้รายการเกษตรอุดรออนทัวร์ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ